ในปี 2026 สนามรบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนโฉมไปจากเมื่อ 10 ปีก่อนอย่างสิ้นเชิง และหัวใจสำคัญของกำลังรบหุ้มเกราะแห่งกองทัพบกไทย ก็คือสุดยอดรถถังหลัก OPLOTT อสูรรถถังเหล็กจากยูเครนที่เข้าประจำการตั้งแต่ช่วงกลางปี 2010S แต่ในปี 2026 มันไม่ใช่ OPLOTT คันเดิมที่เคยลงจากเรือที่สัตหีบ เพราะตอนนี้มันผ่านการอัปเกรดเต็มรูปแบบ ปรับแต่งให้พร้อมสำหรับสงครามยุคใหม่ และติดตั้งเทคโนโลยีล่าสุดที่ได้แรงบันดาลใจจากประสบการณ์ในสมรภูมิทั่วโลก ลองจินตนาการดู รถถังหนัก 51 ตันเคลื่อนตัวไปบนภูมิประเทศต่างๆ ด้วยพลังเครื่องยนต์ดีเซล 1,200 แรงม้า OPLOTT ไม่ได้แค่เร็วสำหรับน้ำหนักของมัน แต่มันยังคล่องตัวถูกออกแบบมาให้รับมือกับภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย ตั้งแต่ทุ่งนากว้างใหญ่ในภาคกลาง ไปจนถึงป่าดิบชื้นทางภาคเหนือในปี 2026 กองทัพบกไทยได้เพิ่มระบบรบเครือข่าย การมองกลางคืนแบบใหม่และเกราะคอมโพสิตที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะสงครามยุคนี้รถถังต้องไม่ใช่แค่แข็งแรงแต่ต้องฉลาดเชื่อมต่อได้และเคลื่อนไหวเหนือความคาดหมาย ปืนใหญ่เรียบขนาด 125 มิลลิเมตรยังคงเป็นอาวุธหลักของมันแต่ตอนนี้จับคู่กับระบบควบคุมการยิงรุ่นปรับปรุง ที่สามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ในระยะไกลขึ้นอย่างแม่นยำ กล้องตรวจจับความร้อนเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และระบบเล็งดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้มันพร้อมสังหารทั้งกลางวันและกลางคืน ฝนตกหรือแดดจ้าแอร์ละมันสามารถยิงกระสุนได้หลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง กระสุนระเบิดแรงสูงต่อต้านรถถัง และแม้กระทั่งจรวดนำวิถีนั่นหมายความว่า OPLOTT พร้อมจัดการทั้งรถถังศัตรูและเป้าหมายที่มีป้อมปราการแข็งแกร่งได้อย่างมั่นใจ ในปี 2026 อาวุธต่อต้านรถถังมีความเร็วและความแม่นยำสูงขึ้นอย่างมาก เพื่อเอาชีวิตรอด OPLOTT ก็ต้องพัฒนาการป้องกันเช่นกันเกราะปฏิกิริยาแบบแผ่นระเบิดถูกติดตั้งครอบจุดสำคัญ เพื่อทำลายพลังเจาะของหัวรบศัตรู แต่สิ่งที่เปลี่ยนเกมจริงๆ คือระบบป้องกันเชิงรุกสมัยใหม่ ที่สามารถตรวจจับและทำลายภัยคุกคามก่อนจะกระทบตัวถัง มันไม่ได้ไร้เทียมทาน ไม่มีรถถังคันไหนเป็นแบบนั้น แต่โอกาสรอดชีวิตของลูกเรือเพิ่มขึ้นมหาศาล ภายใน OPLOTT ลูกเรือ3นาย ผู้บังคับการพลยิงและพลขับ อยู่ในพื้นที่ที่คับแคบแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี พลขับมีจอภาพแสดงผลจากกล้องรอบคัน มองได้เกือบ 360 องศา โดยไม่ต้องเปิดฝาผู้บังคับการมีแผนที่สนามรบดิจิทัลที่เชื่อมต่อกับโดรนและระบบลาดตระเวนอื่นๆ ส่งข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์เข้าสู่รถถัง มันต่างจากยุคก่อนที่รถถังแทบจะมองอะไรนอกเส้นสายตาไม่ได้ อีกจุดสำคัญของ OPLOTT ปี 2026 คือการทำงานร่วมกับกำลังรบประเภทอื่น กองทัพบกไทยได้ลงทุนในระบบสื่อสารที่ทำให้รถถัง ทหารราบปืนใหญ่และการสนับสนุนทางอากาศประสานงานกันได้อย่างไร้รอยต่อ หมายความว่า OPLOTT สามารถขอการยิงสนับสนุนจากปืนใหญ่ เรียกเฮลิคอปเตอร์โจมตีหรือชี้เป้าการรุกของทหารราบได้โดยไม่เสียจังหวะหรือความเข้าใจในสถานการณ์ มันไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่พร้อมอาวุธหนัก ไทยตัดสินใจซื้อ OPLOTT ตั้งแต่ช่วงต้นปี 2010S หลังจากประเมินตัวเลือกหลายแบบ ปัจจัยทั้งด้านการเมืองงบประมาณและสมรรถนะล้วนมีผลแต่สุดท้าย OPLOTT ให้ความสมดุลระหว่างความทันสมัยและความสามารถปรับตัวที่เหมาะกับภารกิจของไทย และในปี 2026 การลงทุนนี้ก็เห็นผลชัดไม่ใช่แค่ด้านการป้องปรามแต่รวมถึงการพัฒนายุทธวิธีการฝึกและแม้กระทั่งอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายใน แต่โลกนี้ไม่มีอาวุธไหนอยู่ลอยๆประเทศเพื่อนบ้านเองก็พัฒนากำลังหุ้มเกราะเช่นกัน บทบาทของ OPLOTT ไม่ใช่การบุกแบบกองพลรถถังขนาดใหญ่เหมือนยุคกลางศตวรรษที่ 20 อีกต่อไปแต่มันคือเครื่องมือที่ยืดหยุ่นและทนทาน ในโลกที่โดรนอาวุธนำวิถีแม่นยำและสงครามอิเล็กทรอนิกส์อันตรายไม่แพ้รถถังศัตรู ดังนั้นการอัปเกรดปี 2026 จึงรวมถึงระบบรบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อตัดการนำวิถีของขีปนาวุธ และป้องกันการถูกสอดแนมจากโดรน จากภายนอก OPLOTT ดูดุดันด้วยป้อมปืนทรงเหลี่ยมตัวรถทรงเตี้ยและแผงเกราะด้านข้างที่เป็นเอกลักษณ์ รุ่นไทยใช้ลายพรางที่เหมาะกับภูมิประเทศในภูมิภาค เขียวเข้มน้ำตาลและบางครั้งก็สีเทาสำหรับงานในเมือง แต่จุดเด่นของรุ่นปี 2026 คือการติดตั้งเกราะเสริมแบบโมดูลาร์ที่สามารถเปลี่ยนได้ตามภารกิจถ้าเจอพื้นที่เสี่ยงสูงที่มีจรวดต่อต้านรถถังเยอะ ก็เสริมเกราะเพิ่มถ้าภารกิจต้องการความเร็วก็ถอดน้ำหนักออก เครื่องยนต์ของ OPLOTT ก็ถูกปรับให้เหมาะกับสภาพร้อนชื้นของไทย ช่วงแรกๆอากาศร้อนชื้นอาจทำให้ระบบระบายความร้อนทำงานหนัก แต่ตอนนี้มีการปรับปรุงทั้งระบบระบายความร้อนและเครื่องยนต์ทำให้มันทำงานได้นานขึ้นโดยไม่เสี่ยงร้อนเกินไป แสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยไม่ได้แค่ซื้อรถถังมาใช้ แต่ปรับให้เข้ากับสภาพจริงของภูมิประเทศเรา การฝึกก็เปลี่ยนไปลูกเรือใช้เครื่องจำลองสมรภูมิที่เสมือนจริงทั้งการรบในเมือง การข้ามแม่น้ำและการรบกลางคืนกับศัตรูที่มีเทคโนโลยีสูง สิ่งนี้ทำให้ลูกเรือสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดในสภาพจำลอง ก่อนจะไปเจอสถานการณ์จริง และเมื่อถึงเวลาจริงพวกเขาจะเร็วแม่นและทำงานเป็นทีมได้ดีกว่าเดิมเพราะท้ายที่สุดรถถังจะเก่งได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคนขับมัน เมื่อ OPLOTT เคลื่อนตัวในสนามฝึกซ้อมเสียงโซ่ตีนตะขาบบดหินเสียงเครื่องยนต์คำรามและเสียงปืนหลักที่ดังก้องส่งสัญญาณชัดเจนถึงพลังของมันแต่สำหรับลูกเรือมันไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือบ้านที่คุ้มกันพวกเขาในปฏิบัติการยาวนานโล่ป้องกันจากความโกลาหลภายนอกและเป็นสัญลักษณ์ขององค์การปกป้องประเทศ ในปี 2026 OPLOTT อาจไม่ใช่รถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของโลกแต่ในมือของกองทัพบกไทยมันคือเครื่องจักรสังหารที่ปรับตัวได้สูง อัปเกรดด้านพลังยิงการป้องกันและการสื่อสารทำให้มันยังคงทันสมัยในยุคที่สงครามเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเจอคู่ต่อสู้สมมุติที่ล้ำสมัย หรือสถานการณ์วิกฤตในภูมิภาคมันก็พร้อมจะเป็นผู้พิทักษ์อธิปไตยของไทย สุดท้ายนี้ OPLOTT ไม่ใช่แค่เหล็กและอาวุธแต่มันคือเครื่องจักรที่คิดและปรับตัวได้พร้อมรับมือกับสมรภูมิแห่งอนาคต และคือคำประกาศชัดเจนว่ากำลังหุ้มเกราะไทยพร้อมเผชิญทุกความท้าทายข้างหน้า ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถปรับบทนี้ให้เป็นสคริปต์สไตล์ YouTube แบบเร้าอารมณ์ ใส่คำเรียกผู้ชมและจังหวะหยุดเน้นเพื่อให้เวลาตัดต่อภาพและเสียงประกอบเข้ากับรถถังได้ดียิ่งขึ้น